โอเคครับโอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ศิลปินแนะนำตัวก่อนเลยครับผม
ครับ ผมธรรมรัตน์ โภคัยนะครับ
ครับ
ก็เป็นคนทำงานศิลปะหลายหลายแขนง วันนี้ก็เป็นนำเสนอด้วย งาน painting ยามว่างครับ
ครับผม painting ยามว่างของพี่สวยจังเลยเป็นงานอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
งานส่วนใหญ่ ผมเอามาทั้งหมด 7 ชิ้น มีงานสเก็ตอยู่ 3 ชิ้น แล้วก็เป็นงาน painting ที่ใช้สีน้ำมันและอะคริลิกก็คละๆกัน ส่วนใหญ่ งานของผมก็จะเกิดจากเวลายามว่างจากการทำงานที่ หลักๆผมทำงานไม้เป็นเกี่ยวกับ sculpture แต่ผลงานชิ้นนี้ส่วนใหญ่จะเกิดทุกวันอาทิตย์ เพราะว่าวันหยุดผมคือวันอาทิตย์ ผมจะใช้เวลาพวกนี้เอามา relax ในการทำงาน ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของดอกไม้ใบหญ้า ซึ่งตัวผมโดยส่วนใหญ่เราชอบเรื่อง landscape แต่เราจะโฟกัสเรื่องของสีเรื่องของฟอร์ม เพราะว่าโดยสิ่งแวดล้อมแล้วเราสนใจเรื่องนั้น
อืม
ครับ อย่างเช่นชิ้นนี้เช่น ดอกหิรัญญิกา
อืม
เกิดจากว่าวันหนึ่งเราไปกินข้าวเที่ยงกันวันอาทิตย์
ครับ
แล้วเราเห็นดอกไม้ชิ้นนี้ตั้งแต่แรกเริ่มบาน
อ่า
จนเขาออกเป็นฝักออกเป็น
ออกเป็นดอกอะไรเป็นช่อเขาเป็นไม้เลื้อย
ดอกครับ ใช่ครับ กว่าจะได้นั่งทำกันจริงๆก็จริงๆทำไม่นาน
ครับ
แต่กว่าจะดูมันนี่คือนานนานจัด <laughs> ครับ
ก็สวยนะครับหอมเลยกลิ่นออกมาเพราะว่าเวลาเขาบานพร้อมๆกันตอนเช้าๆนี่หอมมาก
ครับ ใช่ใช่ครับ
ดอกเขาสีขาวแล้วก็มีเสน่ห์แต่ว่ากินพื้นที่เอาเรื่องกันเพราะเขาเลื้อย
ใช่ใช่เขาเป็นไม้ป่าครับ
ไม้ป่าใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้
ส่วนชิ้นนี้ก็เกิดลักษณะเดียวกันในยามที่เรากำลังรออะไรสักอย่างของวันอาทิตย์ เราก็เห็นอะไรใกล้ๆตาเราก็ชอบสังเกตเรื่องของสีสันเรื่องของ ฟอร์มของมันเล็กๆน้อยๆก็นั่งเขียนแบบ relax มีกระบวนการทับซ้อนบ้างเคลือบบ้าง
อืม
ดึงขูดบ้าง ถ้าเรามองใกล้ๆเราก็มีเรื่องของเทคนิคเยอะแยะมากมายเข้าอยู่ในชิ้นงาน
ก็คืออันนี้เทคนิคเป็นสีอะไร
เป็นสีอะคริลิกครับ
เป็นสีอะคริลิกแล้วก็มีทั้ง
มีทั้งทีแปรงมีทั้งการขูด
ปาดทั้งขูด
ใช่ครับ มีหนามีบางอยู่ในนี้อันนี้คือลูกเล่นในธรรมชาติจริงๆที่มันเกิดขึ้น
อ๋อรู้เลยครับในมุมมองที่เราจะต้อง
ใช่
ของพี่ออกกึ่งกึ่ง impress นิดๆนะให้อารมณ์ให้ความรู้สึกที่ราชการนี้สีอะคริลิก
อ่ะ ชิ้นนี้สีน้ำมันครับ
ที่สีน้ำมันนะครับส่วนอันนี้เป็นถั่ว
ครับ สีอะคริลิก อันนี้เป็นฝักเขาเรียกว่า
เป็นสี
silver oak
ม่วง
แต่ silver oak จริงๆแล้วมันไม่ใช่สีนี้ silver oak จริงๆเวลาเขาออกฝักจะเป็นสีน้ำตาลแห้ง แล้วทีเนี้ย
สี
อันนี้คือตัว
ข้างในเขา
ช่องเก็บฝักของเขาเขาจะปลิวตามอากาศเวลาเขาจะกระจายพันธุ์แต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนสีโดยความรู้สึกผมเองว่า
อ๋อ
silver oak ในยามที่เราแบบพักผ่อนจริงๆมันประมาณไหน
ไม่ได้ background พี่ลงจงใจ
ฮะ
ใช่ไหมครับอันนี้เป็น อันนี้เป็นสีอะคริลิก
ใช่ครับสีอะคริลิก
แต่ว่าลงแบบหนาๆตรงนี้
ใช่ครับมีการลงเป็นเหมือนพื้นของตัวอากาศที่วิ่งอยู่
เหมือน อื มสวยนะครับ สวยทำไมถึงเมื่อกี้บอกชอบฟอร์มเวลาพักผ่อนนะจริงๆฟอร์มของ อย่างอื่นก็มีสัตว์นกเนื้ออะไรแต่ว่าเราเลือกดอกไม้เพราะว่า
โดยจริตผมจริงๆ ถ้าเล่าความเกิดย่อๆเราชอบอะไรที่มันนิ่งเงียบที่ไม่ใช่ผู้คนเราชอบดูยอดไม้ใบหญ้า
อืม อืม
แล้วก็ฟอร์มพวกนี้มันทำให้เรา relax พอเราดูภาพรวมจริงๆแล้วมันจะมีรายละเอียดที่มันแตกต่าง แต่ความแตกต่างก็มันก็มีความซับซ้อนเข้าไปอีกแม้กระทั่งฟอร์มสีสันโดยเฉพาะฟอร์ม
อืม
เหมือนจะสปีชีส์เดียวกันแต่บางทีมันไม่ใช่ ถ้าเราเข้าไปในป่าจริงๆเราจะเห็นเลยว่าพืชที่มันใกล้เคียงกันแต่มันก็ไม่ใช่
อืม
อันนี้คือรายละเอียดที่ผมชอบมองเขา คือนอกจากต้นใบดอกแล้ว มันจะมีการขยายพันธุ์ในอากาศเลย
อืม
ผมเลยอธิบายลักษณะงาน painting ที่มัน บางทีมันมองงานจริงแล้วมันก็รู้สึกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเรามองเหมือนเจาะรายละเอียดเหมือนพี่เห็นฟอร์มเงี้ย
มันมีเรื่องราว
มันมีเรื่องราวของมัน
มันมีเรื่องราวมันมีการขยายพันธุ์การเติบโตการผลิบานอะไร
ฮะ ฮะ ฮะ
ได้ก็ดีนะครับมองไอ้เรื่องพวกนี้ก็แล้วไม่ทำร้ายเราไม่ยุ่งกับเราด้วย
ฮะ
มันอยู่เงียบๆก็ดีดีกว่าเป็นบางคนอาจจะชอบสัตว์แต่ว่าดอกไม้ก็สวยแล้วก็สีสันของดอกไม้ก็เอามาถ่ายทอดได้
ใช่ ฮะ ใช่ครับ
ใช่ครับสวยสวยทั้งสามภาพเลยครับ
แล้วก็มันมีอีก3ชิ้นที่เป็นสเก็ตคือมุมนี้ครับ
อันนี้เป็นงานสเก็ต
ชิ้นสเก็ต
อ่า
วิธีการกระบวนการทำงานผมมีอยู่2แบบถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือ เรา ไปจำจากต้นแบบหรือสถานที่จริงมา
อืม
ระดับหนึ่งแล้วเรามานั่งสเก็ตเพื่อจะหา composition กับแสงเพราะว่าโดยผมโดนฝึกมาเรื่องของการมองเรื่องลักษณะนี้ออกมาทีนี้เวลาเราสร้างโลกของมายาในภาพ
ครับ
เราต้องมีการเตรียมการระดับหนึ่งซึ่งผมก็หยิบของใกล้ๆตัวเพราะว่าในไซต์งานที่ผมอยู่มันจะมีเศษไม้อัดอะไรเยอะแยะผมก็หยิบมานั่งสเก็ตกับปากกา
อืม
เพื่อสร้างว่าขนาดของเราประมาณเท่าไหร่ ส่วนใหญ่งานลักษณะนี้ผมก็จะขายไปหมดแล้วแต่จะเหลืองานสเก็ต เราก็เก็บไว้
อันนี้ก็คือเป็น drawing เลยแหละเป็นปากกา
ใช่ครับปากกา
บนไม้อัดแผ่นไม้อัดที่อาจจะเหลืออยู่ในการทำงานอะไรเห็นว่าว่างๆก็เอามาแล้วก็เป็นตัวร่างก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือดอกแก้วมังกร
แก้วมังกร
แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปขึ้นของจริงของจริงขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ของจริงขายไปแล้วของจริงก็ค่อยไปใส่สีสันไปใส่
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็คืออันนี้สเก็ตว่าเดี๋ยวจะ composition ประมาณนี้จะวางองค์ประกอบภาพประมาณนี้
ฮะ ใช่ครับ
background มี space อยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสวยนะพี่รายละเอียดแบบ
ฮะ
ยีอันนี้ปากกาหัว
เป็นปากกา ธรรมดาที่เราเขียนนี่เลยครับ เขาเรียกอะไรก็ลูกลื่นนะครับลูกลื่นธรรมดาเลยครับ
ลูกลื่นธรรมดาเลยหัวเล็กหน่อย 0.3
ใช่ครับ ใช่ ใช่
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น
ขนาดยอดสเก็ตเราใช้ความดิบในสิ่งที่เรา present เลยเพราะว่า
คือ
โดยตัวผมอธิบายลักษณะงานลักษณะนี้อยู่แล้ว
คือสเก็ตจากความทรงจำ
ใช่ครับ
ก็คือปกติคนอื่นศิลปินบางคนก็อาจจะถ่ายรูปเก็บไว้
ถ่ายรูปใช่ครับ
แล้วก็มาวาดมาแกะอะไร
แต่ส่วนผมมาจากความทรงจำเสียส่วนใหญ่เหมือนภาพที่เห็นก็จะเป็น ลงสิ่งลงเหนือจากความทรงจำด้วยซ้ำเราเห็นภาพจริงมาจนเรารู้สึกว่าเราเข้าใจมันเราอินกับความเป็น ผลไม้ชนิดนี้อินกับความเป็นเมล็ดพันธุ์แบบนี้เหมือนตัวเนี้ยพอผมมองว่าจริงมันต้นเขามันมาจากดอกแก้วมังกร
อืม
แต่ดอกแก้วมังกรจริงๆแล้วเขาจะบานช่วงเวลากลางคืน
ครับผม
ทีเนี้ยเราก็แต่งเรื่องของเราไปอีกว่าเราคุยกับแฟนเราว่าเอ๊ะดอกไม้ชนิดนี้เราเรียกกันภาษาเราก็คือดอกผี
ดอกผีเพราะมันบานกลางคืน
ดอกผี <laughs> เพราะบานกลางคืน
อ๋อ
แล้วเป็นสีขาวเวลาเราเห็นตอนกลางคืนเราตกใจทุกที
อ๋อ
เหมือนจะมีคนยืนอยู่ข้างรั้วหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างงี้
เพราะหน้าตามันเหมือนเป็นทรงผมขาวๆ
ใช่ครับ
อ๋อ
พอกลางวันเขาก็หุบ อะไรเงี้ยลักษณะเราก็พูดกันแบบเย้าแย่เล่นกัน
อืม
ก็เป็นการรีแลกซ์ชนิดหนึ่งในการทำงาน ซึ่งส่วนตัวแล้วผมถ้าเป็นเรื่องของ painting ไม่ค่อยคิดเยอะ แต่โดยกระบวนการการสร้างงานที่เป็นอีกอย่างผมค่อนข้างคิดทับซ้อน
อืม
เลยเราหาอะไร relax ทำเอา
ก็คือเขียนจากความรู้สึกให้มันถ่ายทอดออกมาเป็นความรู้สึกมันก็จะเป็น concept ของ Impress เลย Impressionist ประมาณสวยนะครับพี่อยากเห็นงานจริงนะสีสันน่าจะเอาเรื่อง
นะฮะ ครับ
ได้ครับแต่เป็นงานสเก็ตที่มีเสน่ห์เนาะ
ฮะ
ลงวันที่ไปด้วย
ฮะชิ้นนี้ก็เป็นสเก็ตของชิ้นนู้นครับ
ชิ้นนี้เอาก็ของชิ้นข้างในเดี๋ยวมีของจริงข้างนี้ของจริงนะ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปดูเดี๋ยวเราไปดู
ครับ
ภาพ อันนี้ก็คืออยู่ในอีกห้องหนึ่ง โอเคอ๋อเมื่อกี้
ก็เป็นชิ้นนี้ครับ
ที่สเก็ตพอออกมาขยายใหญ่
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าอย่างนี้เราก็สามารถขยายได้หลายหลายก๊อปปี้หลายอะไรตาม ถ้ามีจากร่างสเก็ตแล้วด้วย
ใช่ครับ
ก็อาจจะวันนี้อาจจะ เอาเป็นสีเหลืองสดหน่อยพรุ่งนี้อีกสัก
นะ สีน้ำตาลอะไรเงี้ย
หรือสีส้มอะไรอ๋อก็คือ
ซึ่ง จริงๆภาพนี้มันจะเกิดแค่ขนาดเล็กๆเองดอก ถั่วบราซิลถ้าคนเดินนี่แทบไม่รู้เลยว่ามันเป็น พันธุ์พืชชนิดหนึ่ง ที่มาบ้านเราเพื่อเป็นพืชคลุมดิน คนก็จะมองแค่ว่ามันเป็นหญ้า
เป็นวัชพืชเรามองว่าแต่พี่เห็นความงามของ
ใช่ครับ ใช่
สีสันของรูปทรงของ body ที่แบบ
ฮะเหมือนภาพนี้ผมจำได้ว่าวันนั้นผมรู้สึก อ่อนล้ามากกับการทำงานแล้วผมก็ไปล้างมือแล้วเราก็นั่งยองๆล้างมืออยู่ เฮ้ยดอกนี้มันน่ารักจังเลยมันเรามองแล้วเราหิวใจเราหายเหนื่อย ผมมันเป็นภาพประทับใจมาก แล้วจนเราว่าเอ๊ะมันยังอยู่ในหัวเลยผมก็เลยกลายเป็นภาพร่างสเก็ตนั้นและที่เรายังไม่ทิ้งเรารู้สึกว่า อะไรที่เราฮิวใจเราเก็บความบันทึกนั้นเอาไว้ได้ดีกว่าก็ยิ่งมันมี power นะเวลาผมคิดอะไรแบบนี้ จากชิ้นที่เราว่าเล็กๆเราไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องมีขนาดที่เราควบคุมได้อีกประมาณหนึ่งก็คือทำชิ้นใหญ่มาหน่อยเพื่อขยายสเกลของตัวฟอร์มตัวสีของมันที่มันเป็นจริงจากขนาดเล็กเป็นขนาดใหญ่
อืม
มันจะรู้สึกอีกแบบนึงกลับมุมกลับด้านอีกแบบหนึ่ง
อืม อ่าเขาจะให้อารมณ์เป็นบางเดี๋ยวพี่ยืนกลางภาพเลยจะได้แสงเข้า เมื่อกี้บอกว่าทำปกติแล้วคือทำงานไม้เท่าที่ทราบใช่ไหมครับพี่ทำงานประติมากรรมจากไม้
ฮะ ฮะ
อยู่ที่ทางเชียงราย
เชียงรายครับ
แล้วก็พอเหนื่อยพักก็ยังใช้งานศิลปะเป็นตัวผ่อนคลายความงานศิลปะของพี่ก็ทำหน้าที่ได้หลายแบบทั้งเอาเป็นอาชีพที่ทำมาหากินด้วยทั้งเป็น
ฮะ นะ
relax แล้วก็ขายได้ด้วยใช่ไหมครับลองเล่าประมาณนี้
ฮะ ฮะ คือโดยตัวผมจริงๆแล้ว จะทำงานที่เป็นวัสดุเป็นหลักคือเรา ชอบเรื่องของ วัสดุที่มีขนาด
อืม
มีเรื่องของปริมาณมีความรู้สึกที่จับต้องได้ แล้วเวลาเราอยู่หน้างานเนี่ยเราจะรู้ว่า มันไม่ใช่แค่พวกนี้มันเป็นเรื่องของพลังจิตใจเราที่เราจะต้องว่าอ่ะสู้นะกับไม้ขนาดใหญ่หรือการสร้างที่มันมีผลงานขนาดใหญ่ ทีเนี้ย มันไม่มีใครช่วยเราได้ในเรื่องพวกนี้ ส่วนใหญ่เวลาผมหากำลังใจหรือหาไอเดียผมก็จะดูต้นไม้ใบหญ้ามันจะสร้างให้เรารู้สึกว่า มี power ในบางอย่างเพราะว่าโดยตัวผม ถ้าผมทิ้งห่างจากตัวธรรมชาตินี้เยอะมากผมจะห่อเหี่ยวมากในใจ
อืม
ผมก็เลยเลือกวิธีการ สร้างสรรค์2แบบที่ทำให้เป็นเราแล้วเราทำงานได้เรื่อยๆก็คืองาน sculpture กับงาน painting ณ ปัจจุบันนะครับอันนี้คือเรา ขับเคลื่อนกับตัวนี้ แล้วก็การ อยู่ใช้ชีวิตจริงๆผมก็มีแค่อาชีพเดียวก็คือทำงานศิลปะ
อืม
ไม่มีอาชีพอย่างอื่นเสริมเลย
เออก็คือ
ถือว่าเป็นอาชีพด้วยถือว่าเป็นงานรีแลกซ์ด้วย
ก็คือสามารถขายได้ด้วยแต่ว่าก็คือเน้นจาก
<laughs> ใช่ครับ
relax แหละ
ใช่ครับ
เน้นจากงานหลักตรงนั้นที่ทำในตัวนั้นใช่ไหมครับก็ดูแล้วแบบโอ้โหดูมีเสน่ห์แต่พี่มีด้วยความเป็นศิลปินหรือเปล่าถึงได้มองเห็นรายละเอียดหรือความสวยงามของสิ่งเล็กสิ่งน้อยอย่างที่บอกอย่างที่ว่าพอก้มหน้าลงไปล้างมือเราเห็นบนพื้นมีดอกไม้ดอกหญ้าที่คนอื่นอาจจะไม่ได้สนใจแต่เราเป็นเพราะว่าความเป็นศิลปินความที่เห็นรูปทรง
ฮะ
body อะไรพวกนี้ไหม ถึง
คือด้วยผมจริงๆอ่ะผมเอาที่บอกพี่ตรงๆผมไม่ได้เรียกตัวเอง คนเป็นศิลปินนะส่วนตัวผมแค่คิดว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ มองอะไรที่เป็นจุดเล็กๆแล้วขยายความสิ่งเหล่านั้นได้ ซึ่ง การที่จะให้เราให้ค่าเป็นศิลปินที่ผมมองไปอีกด้านหนึ่งผมก็คิดว่าในตัวผมยังไม่ถึงระดับนั้น ผมเป็นแค่ตัวบุคคลที่สร้างสรรค์บางอย่างให้ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคนมองข้ามให้มีประโยชน์ได้ จนกว่าเราจะอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้ก็หนึ่งใช้ความรู้สึกค่อนข้างเยอะ
อืม
ใช้เวลาของเราอยู่อาศัยหายใจกับมันอยู่ ไม่ใช่แค่ว่าเราวาดรูปดอกไม้อยู่ดีๆก็วาดใครๆก็วาดได้
อืม
แต่โดยตัวผมแล้วมันอยู่อย่างนี้มายาวนาน จนเรารู้สึกว่า ไปที่ไหนแล้วเราสบายใจอ่ะเราจะไปที่นั่น
อืม
ไม่สบายใจเราก็ทำให้สบายใจได้เราจะทิ้งความไม่สบายใจแบบง่ายๆได้เลยแต่อะไรที่มันสบายใจผมก็จะเก็บไว้มันได้อยู่นาน
อืม
ค่อนข้างเก็บไว้เยอะอยู่ ยิ่งช่วงพักหลังเราเริ่มเขาเรียกว่า ทำงานมาในระดับหนึ่งเราเข้าใจชีวิตระดับหนึ่ง ต้นไม้ใบหญ้าที่ทำให้เรารู้สึกว่า มีคุณค่าเราก็สามารถอธิบายให้คนอื่นได้ด้วยนะ
อืม
เราบอกมุมมองบอกเรื่องเล่าว่าการที่มีไอเดียในการสร้างงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราแค่วาดรูปจริงๆในการเดินทางของผมกับการทำงานมันคือคล้องจองกัน เราเห็นรั้วชาวบ้านเห็นอะไรมันก็สวยไปหมด
อืม
แม้กระทั่งเราเหนื่อยนะพอเห็นแล้ว สบายใจเรายิ้มได้เราก็นั่งขับรถกันไปแล้วก็พูดเล่าอำกันว่าไอ้ดอกเนี้ยนะเมื่อก่อนนะมันมาอยู่ช่วงไหนเราก็ไปหาประวัติมานอกจากความงามแล้วเรายังมีความรู้อะไรบางอย่าง
มี story ด้วย
ใช่ครับและนี้ในการที่ผมจะเอางานผมไป ให้ใครดูสักคน ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่และอลังการมันคือเรื่องเล่าของเราเล็กๆระหว่างเราการเดินทางสองคนผมกับแฟนว่าจริงๆแล้วเราไปสถานที่หนึ่งอ่ะ
อืม
เราไม่ใช่แค่ได้สร้างของสิ่งศิลปะ ผมเจอผู้คนเยอะ ปัจจุบันนี้ผมทำงานกับกลุ่มชาติพันธุ์คนอาขา ซึ่งที่จริง เขาเข้าใจเรื่องนี้ดีแต่กลับกลายว่าพอเราพูดไปอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้เหมือนเราละ
ได้
เขารู้สึกหน้าขึม
คือพี่อะถ้าคิดอย่างนี้พี่เป็นศิลปินแล้วแหละด้วยมุมมองอะไรพวกเนี้ย
อันนี้เนี่ยผมพยายามใส่ให้อ่ะเพราะว่าทุกคนก็ทำงานเหนื่อยผมบอกว่าเนี่ยลองดูท้องฟ้าเดี๋ยววันนี้มันหมดดีนะแต่มองมันก็สดชื่นอยู่โอเค
อ่า อืม อืม ก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีด้วยแล้วก็ ค้นหาสิ่งสวยงามในสรรพสิ่ง
ฮะ ฮะ
ผมว่าถือว่าเป็นโอเคนะพี่ก็มีความสุขในชีวิตทุกวันถ้าอย่างนั้นนะมองดอกไม้ก็สวยได้อะไรเยี่ยมแต่ภาพนี้สวยมากภาพนี้สีน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับสีน้ำมันครับ
อันนี้ก็ลงปาดก็ปุ๊บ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 เป็นฟอร์มไปเลยทิ้งรอยตีแปรงไว้หนาๆลงหลายๆครั้งแม่วันหนึ่งอาจจะลงสีนึงเป็น
ฮะ ฮะ
layer นะเพราะว่ามันต้องรอแห้งนะ
เป็น layer ครับ ฮะ
แล้วก็ background สวยมาก
อืม
แต้ม เป็นออก impressionist เนาะแล้วก็สวยครับไปดูใกล้ๆโอ้
ครับ
แสงเงาที่โอเคไม่ธรรมดานะเนี่ยพอเห็นอย่างเงี้ยพอเข้ากล้องนี่เห็นแสงกระทบเห็นเงา
ฮะ
สวยครับสวยสวยสวยมากที่งานสวยแล้วก็งานของศิลปินท่านอื่นที่อยากแสดงเป็น
ขอบคุณครับ
landscape เป็นธรรมชาติเหมือนกัน
ฮะ
เชิญชวนคนมาชมงานนิทรรศการครั้งนี้
ครับ งานนี้ชื่องาน Landscape นะครับเราก็ เขาเรียกอะไรนะครับมี2ด้วย2หรือ1 1ครับ01 01ทั้งหมดมี6 ศิลปิน
101 6ฮะ มาไกลๆนะ
โดยส่วนใหญ่ ที่มา ในกลุ่มที่ผมดึงมาก็จะมี4ท่าน
ครับผม
ก็มีชื่อพี่ตอดอันนี้เขียน landscape ที่อยู่ใกล้บ้าน อันนู้นพี่ยุทธ
ครับ
ที่เขียน landscape อยู่บนดอย แล้วก็นี่พี่กุ้ง
ครับผม
ก็เขียน landscape อยู่ ในความทรงจำของสมัยพี่กุ้งบวช
ครับผมได้ครับงาน Landscape 01 จัดที่ไหนแต่วันที่เท่าไหร่โปรโมทนิดนึง
จัดที่ Expo Gallery ครับ Expo Gallery จรัญ
84 ครับผม
84 ครับตั้งแต่วันที่ 7 ถึง
30
30
พฤศจิกเดือนนี้ทั้งเดือน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ได้
ถ้ามีโอกาสแวะเวียนได้ครับเพราะว่าที่นี่มีทั้งร้านกาแฟ
มีร้านอาหารร้าน
มีอาหารที่อร่อย แล้วก็มีที่จอดรถด้วยครับ
ที่จะ
ห้องน้ำสะอาดแกลเลอรี่เย็นฉ่ำสบาย
ได้ แล้วก็มีงานสวยๆของศิลปิน6ท่าน
<laughs> ใช่ครับ
ให้ชมงานฟรีด้วยเดินขึ้นมาชมได้
ใช่ ใช่ครับ
ก็ขอให้งานที่การประสบความสำเร็จขอให้รูปขายได้ทุกรูปเลยนะครับพี่
ครับสาธุครับครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ